หลายคนอาจจะคิดว่าเราพิชิตดวงจันทร์ได้แล้วเมื่อ 50 กว่าปีก่อน รวมทั้งความสำเร็จของจีนเมื่อปีที่แล้วที่สามารถพิชิตดวงจันทร์ด้านไกล ที่เชื่อกันว่ามีปริศนาลึกลับซ่อนอยู่ได้เป็นผลสำเร็จแล้ว น่าจะไม่มีความลึกลับอะไรซ่อนอยู่บนดวงจันทร์อีก แต่ในความเป็นจริงแล้วยังไม่มีชาติไหนที่เคยส่งมนุษย์ไปสำรวจบนดวงจันทร์ได้สำเร็จ มีเพียงสหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่อ้างว่าเคยไปสัมผัสผิวของดวงจันทร์มาแล้ว แม้หลายคนจะยังกังขาอยู่ก็ตาม เพราะผ่านมา 50 กว่าปีแล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีมนุษย์คนไหนขึ้นไปสัมผัสผิวของดวงจันทร์ได้อีกเลย การสำรวจด้วยยานหุ่นยนต์ของนานาชาติก็ทำได้เพียงจำกัด สำรวจไปแล้วเพียงไม่กี่ครั้ง และเป็นเพียงจุดเล็กๆบนดวงจันทร์เท่านั้น ไม่ได้ครอบคลุมดาวทั้งดวง นอกจากนี้ปริศนาต่างๆ และปรากฏการณ์แปลกๆบนดวงจันทร์ ก็ยังไม่เคยมีการไขคำตอบให้กระจ่างได้เลย นาซ่าเผยด้านมืดของดวงจันทร์มีเสียงดนตรีปริศนา องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ นาซ่าของสหรัฐอเมริกาเพิ่งเผยแพร่เสียงลึกลับที่นักบินอวกาศบนยานอพอลโล 10 บันทึกเอาไว้เมื่อ 50 ปีก่อน ขณะขึ้นไปโคจรรอบดวงจันทร์ ผ่านทางรายการสารคดีวิทยาศาสตร์ปริศนาของช่อง Discovery เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2559 โดยหนึ่งในทีมนักบินอวกาศชุดนั้น ระบุถึงเสียงดังกล่าวไว้ว่า เหมือนเป็นดนตรีจากห้วงอวกาศ การค้นพบเสียงปริศนาดังกล่าว เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการส่งนักบินอวกาศ ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์เป็นครั้งแรก นักบินอวกาศทั้ง 3 คน จากโครงการอพอลโล 10 ได้ยินเสียงดนตรีลึกลับดังกล่าว ก็คือ โทมัส สแตนฟอร์ด จอห์น ยัง และยูยีน เคอร์นัน เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม ปี 1969 เมื่อยานอพอลโล 10 ถูกส่งขึ้นไปโคจรรอบดวงจันทร์ เพื่อเป็นการเตรียมการก่อนการโคจรรอบดวงจันทร์ และส่งยานลูก และมนุษย์อวกาศ 2 คนขึ้นเหยียบบนดวงจันทร์เป็นครั้งแรก ในภารกิจอพอลโล 11 เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม ปีเดียวกัน เสียงลึกลับดังกล่าวมีทั้งเสียงสูงเสียงต่ำ เป็นจังหวะจะโคน เริ่มดังขึ้นเมื่อยานอพอลโล 10 โคจรไปยังด้านมืดของดวงจันทร์ ซึ่งอยู่ไกลจากโลกมากที่สุด และตัวของดวงจันทร์เองบดบังสัญญาณวิทยุ ดังนั้นอพอลโล 10 จึงถูกตัดขาดจากการติดต่อกับหอบังคับการภาคพื้นดิน เมื่อเกิดเสียงดังกล่าวขึ้น เสียงดนตรีลึกลับดังอยู่ราว1 ชั่วโมง ถูกบันทึกไว้และส่งต่อมายังหอควบคุมภาคพื้นดิน ในเมืองฮูสตัน รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา ในเวลาต่อมา ในบันทึกการสนทนาระหว่างนักบินอวกาศด้วยกัน ซึ่งนาซาเผยแพร่ออกมาในปี 2008 เคอร์นันถามเพื่อนนักบินคนอื่นๆว่าได้ยินเสียงดังกล่าวหรือไม่ เสียงวิววิวนั่นน่ะ เหมือนเสียงดนตรีจากนอกอวกาศ เคอร์นันกล่าว นักบินทั้งหมดได้ยินเสียงดังกล่าวเหมือนกัน รู้สึกแปลกใจ และไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเสียงขึ้นได้ ถึงกับถกกันเองว่า ควรจะรายงานเรื่องนี้ต่อผู้บังคับบัญชาของนาซาหรือไม่ เพราะเกรงว่าจะไม่มีใครเชื่อ และอาจถูกปลดจากภารกิจครั้งต่อๆไปได้ แม้นาซาจะเผยแพร่บันทึกคำสนทนาเหล่านั้นออกมา แต่ก็ไม่เคยเผยแพร่เสียงดนตรีลึกลับออกมา จนกระทั่งถึงตอนนี้ และแม้ว่านาซาจะยังอธิบายไม่ได้ว่า ที่มาของเสียงเป็นอะไรกันแน่ และทำไมถึงเกิดขึ้นเฉพาะในวงโคจรด้านมืดของดวงจันทร์ แต่วิศวกรของนาซารายหนึ่งระบุว่า เสียงที่ได้ยินอาจเกิดจากเสียงสัญญาณความถี่วิทยุ VHF ของยานลูก Lunar Module กับยานแม่ Command Module เกิดกวนซึ่งกันและกันก่อให้เกิดเสียงประหลาดดังกล่าวขึ้น แต่ในประเด็นดังกล่าว อัน วอร์เดน นักบินอวกาศที่เคยขึ้นบินกับยานอพอลโล 15 ไม่เห็นด้วยกับคำอธิบายนี้ เขาอ้างว่านักบินอวกาศทั้ง 3 ราย ผ่านการฝึกจนคุ้นเคยกับเสียงทุกอย่างที่พวกเขาควรจะได้ยิน ตรรกะบอกผมว่าถ้ามีอะไรถึงขนาดสามารถบันทึกเอาไว้ได้ที่นั่น ก็ต้องมีอะไรอยู่ที่นั่นแน่นอน วอร์เดนระบุ ความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เสียงดังกล่าวอาจเกิดขึ้นจากอนุภาคในห้วงอวกาศที่มีประจุไฟฟ้าเข้าไปกวนคลื่นความถี่วิทยุก่อให้เกิดเสียงประหลาดดังกล่าวขึ้น ในเดือนกรกฎาคม ปี 2005 นาซาเผยแพร่เสียงที่ได้รับจากยานสำรวจอวกาศแคสซินีขณะทะยานขึ้นบรรยากาศของดาวเสาร์ซึ่งสามารถบันทึกเสียงคล้ายคลึงกันนี้ไว้ได้ อย่างไรก็ตามอนุภาคที่มีประจุดังกล่าวเป็นไปได้ในชั้นบรรยากาศของดาวเสาร์แต่ไม่น่าจะเกิดขึ้นรอบดวงจันทร์นี้ได้ ซึ่งดวงจันทร์ไม่มีทั้งบรรยากาศและสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแต่อย่างใด ซึ่งแตกต่างจากดาวเสาร์นักบินอวกาศทั้ง 3 จากอพอลโล 11 ไม่ได้เป็นเพียงกลุ่มเดียวที่ได้ยินเสียงดนตรีจากอวกาศดังกล่าว ไมเคิล คอลลิน ผู้บังคับยานแม่ของอพอลโล 11 ที่จำเป็นต้องโคจรผ่านด้านมืดของดวงจันทร์ ในขณะที่บัส อัลดริน และนีล อาร์มสตรองกำลังเดินอยู่บนผิวของดวงจันทร์ ก็ได้ยินเสียงดังกล่าวนี้ด้วยเช่นกัน ข้อกังขาสำคัญนอกจากแหล่งที่มาของเสียงแล้ว ทำไมนาซาถึงได้เก็บความลับไว้นานเกือบ 50 ปีเช่นนี้ หลายๆภารกิจสำรวจอวกาศและสำรวจดาวเคราะห์ดวงต่างๆ นักบินอวกาศสามารถจับสัญญาณลึกลับที่ส่งออกมาจากดาวเคราะห์หรือที่ใดที่หนึ่งในห้วงอวกาศได้ ในขณะที่ยานอวกาศพุ่งทะยานสู่จักรวาลสำรวจอวกาศและดาวเคราะห์ดวงต่างๆ ยานอวกาศบางลำก็สามารถตรวจจับการปล่อยคลื่นวิทยุออกมาได้ เมื่อนักวิทยาศาสตร์เปลี่ยนคลื่นเหล่านั้นให้กลายเป็นคลื่นเสียง ผลที่ได้ออกมานั้นกลับกลายเป็นเสียงที่น่าสะพรึงกลัวชวนขนหัวลุก ซึ่งเสียงแต่ละเสียงมีที่มาที่ไปแตกต่างกัน และได้จากยานอวกาศจากภารกิจที่แตกต่างกันหลายครั้ง บางคนอาจจะแปลกใจว่าในอวกาศไม่มีตัวกลางจะเกิดเสียงขึ้นได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่า คลื่นแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือ คลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยที่คลื่นกลจะอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ เช่น คลื่นเสียงใช้อากาศเป็นตัวกลางในการเคลื่อนที่ คลื่นน้ำก็ใช้น้ำเป็นตัวกลางในการเคลื่อนที่ เป็นต้น แต่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะเป็นพวกรังสีต่างๆ เช่น รังสีแกมมา รังสีเอ็กซ์เรย์ รังสีอัลตราไวโอเลต รังสีอินฟราเรด คลื่นแสง หรือคลื่นไมโครเวฟ ซึ่งรังสีพวกนี้ไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางในการเคลื่อนที่ก็ได้ ทุกๆคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าในอวกาศของเรานั้นไม่มีอากาศที่จะเป็นตัวกลางในการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงทั้งหลาย แต่การที่ยานอวกาศหลายๆลำของมนุษย์ที่ส่งขึ้นไปสามารถตรวจจับคลื่นเสียงเหล่านั้นได้ ก็เป็นเพราะว่าในอวกาศยังมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเคลื่อนที่อยู่ เช่นคลื่นวิทยุ คลื่นจากสนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์ พลาสมาในอวกาศ อนุภาคต่างๆที่ล่องลอยในอวกาศ หรือแม้แต่ลมสุริยะที่เคลื่อนที่อย่างอิสระในห้วงอวกาศ และส่งกลับมายังโลกมนุษย์ในรูปแบบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จากนั้นนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์ก็ทำการปรับข้อมูลชุดนั้นให้กลายเป็นคลื่นเสียง ให้เราสามารถฟังกันได้ สัญญาณวิทยุที่ยานอวกาศจูโน่ Jupiter's Near Polar Orbiter เป็นยานสำรวจดาวพฤหัสบดีที่ถูกส่งไปเมื่อปีค.ศ. 2011 ซึ่งอุปกรณ์บนยานได้ทำการตรวจวัดคลื่นวิทยุที่ถูกปล่อยออกมาจากดาวพฤหัสบดี ในขณะที่มันบินสู่สนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสบดี นี่ไม่ใช่ครั้งเดียวที่มันตรวจพบคลื่นวิทยุ เพราะในปี 2016 เมื่อยานอวกาศจูโน่ได้เดินทางข้ามจักรวาล มันได้บันทึกเสียง Crossing Jupiter's Bow Shock ได้อีกด้วย ยานอวกาศ Voyager 1 ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อศึกษาดาวเคราะห์ชั้นนอก อันได้แก่ ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน รวมถึงดวงจันทร์บริวารของดาวต่างๆ เหล่านี้ด้วย มันยังสามารถบันทึกเสียงที่มีชื่อว่า Lighting on Jupiter หรือแปลเป็นไทยว่าเสียงคำรามจากดาวเคราะห์ดวงใหญ่ เมื่อมันบินผ่านสนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสบดี มันได้ตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของระดับความเข้มข้นของสนามแม่เหล็ก หรือระดับรังสีคอสมิกที่เปลี่ยนไป และมันยังได้หันไปถ่ายภาพดาวพฤหัสบดีในจุดที่บันทึกเสียงไว้ได้ ก่อนที่จะบินไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นต่อไป ในปีคศ 2005 ยานอวกาศแคสซินีที่ถูกส่งขึ้นไปปฏิบัติภารกิจเก็บข้อมูลรายละเอียดของดาวเสาร์และดาวบริวารของดาวเสาร์โดยเฉพาะ ซึ่งมันสามารถตรวจจับคลื่นบางอย่าง เมื่อมันได้บินผ่านไปในชั้นบรรยากาศรอบๆ ดวงจันทร์เอนเซลาดัส ดาวบริวารขนาดใหญ่อันดับ 6 ของดาวเสาร์ในระหว่างการบินในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ และจับสัญญาณได้อีกครั้งในวันที่ 9 มีนาคม ปีคศ 2005 ก่อนหน้านี้ในปีคศ 2002 ยานอวกาศแคสซินีสามารถตรวจพบเสียง Cassini Southern Radio Emission ซึ่งเกิดจากการปล่อยคลื่นวิทยุของบริเวณรอบๆขั้วโลกของดาวเสาร์ได้ ในขณะที่มันอยู่ห่างจากดาวเสาร์ 374 ล้านกิโลเมตร โดยอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า The Radio and Plasma Wave Instrument ที่ติดมากับยานอวกาศแคสซินีในการตรวจจับคลื่นวิทยุครั้งนี้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ